ไทยโอนไวไม่ต้องใช้บัญชีใช้เพียงบัตรประชาชนพาสปอร์ตบัตรชมพูต่างชาติก็โอนได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในร้าน
บ้าว่ะ เอาแม่งเลยถ่ายรูปแม่ง
ถ้าหัวขนาดนี้ในเมืองไทยประกันชีวิตดูแลคุ้มครองให้คุณอุ่นใจยาว
ขับรถเหี้ยมากไอ้สัตว์
ๆสุขภาพที่ใช่ Health คุ้มครอง
เหี้ยสุด
ล้านบาทต่อการเข้ารักษาแบบผู้ป่วยในครั้งหนึ่งหรือ Elite Health คุ้มครองสูงสุด
ๆไม่กลัวหรอกโธ่ แจ้งความเลย ขับรถอะไร อ่าด่ามากูแจ้งความแน่ ด่ามาเลย กูแจ้งความแน่กูแจ้งความแจ้งความมึงไปเลยไปสอนอเลยเดี๋ยวนี้เลยด้วย อ้าวด่าด่านี่อะไรขับรถมีมารยาทหรือเปล่าไปไปสอนอเลย ขับรถมีมารยาทหรือเปล่า กูด่าแน่ฮะแจ้งความแน่ โอ้ ด่าคำ แจ้งความแน่นอน